วันนี้เจองูอีกตัวแล้วครับ งูตัวนี้น้องมีชื่อว่า งูปี่แก้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าใหญ่เลยนะครับ งูปี่แก้วนะครับไซส์นี้ถือว่าใหญ่แล้วครับ เต็มวัยแล้วครับผม นิสัยไม่ดุร้ายนะครับ แต่ฟันคมมาก ใครเลี้ยงไก่จะรู้ดีครับ ตัวนี้นะครับ ชอบไปฉกแม่ไก่ที่กกไข่นะครับผม เนาะ แต่ลายสวยครับ แต่มันจะเหมือนกับงูอีกชนิดหนึ่งที่มีพิษแรงๆนะครับ คนก็เลยเข้าใจผิดนะครับ ชอบฆ่าน้องเขานะครับ